สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะเตยนะคะ จะพาเด็กๆมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ เรามาเที่ยวและเรียนรู้เรื่องอะไรนั้นตามไปดูเลยค่ะ We are at the museum now, and this is the museum library. Ta-da! เราอยู่ชั้นหนึ่งอยู่เลยนะคะ แต่ชั้นสองจะไม่มีห้องน้ำนะคะดังนั้นให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย กระเป๋าแล้วก็เครื่องดื่มอาหารไม่อนุญาตให้เอาขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้เอาล็อกเกอร์ไว้ล็อกเกอร์ตรงนี้นะคะ เราไปได้ตาปั๊มมาด้วย อุ้ยมองเห็นไหม นี่ ว้าวหล่นหล่นหล่น แล้วก็นี่ แล้วก็ รูปอยู่ไหน ช่วงนี้นะคะ2วันนี้มีกิจกรรมเขาถ่ายรูปให้เราด้วยค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ